สวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับหัวใจส้มนะครับนี่นี่กว่าจะมีเวลาในวันนี้ทั้งวันนะงานมันเยอะภาระหน้าที่มันเยอะนะเจ้าทั้งหลายเข้าใจไหมเพียงคนละเก้าพันร้อยเก้าสิแชร์เพียงเท่านั้นนะเมื่อแชร์ออกไปแล้ว9999แชร์ 9, 9 share, ก็แชร์ออกไปอีก9900 99แชร์นะอย่าเลิมนะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะตอนนี้ภัยเศรษฐกิจกำลังรุนแรงแล้วจีนก็ปล่อยปล่อยอะไรปล่อยเชื้อโรคอ่ะนะมันเป็นเชื้อที่อยู่ในอากาศขอบคุณนะครับนะสำหรับเอ่อ2025 1ชิ้นตั้งคำถามได้เลยนะครับนะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะภัยเศรษฐกิจมันก็ว่าแรงแล้วใช่ไหมแล้วไหนจะภัยโรคระบาดอีกซึ่งปีนี้มันหนัก ถามว่าหนักขนาดไหนคนไม่เข้าใจหรอกถ้าคนแบบว่าไม่ได้อยู่ในแวดวงของการเรียกว่านี่ไอ์ล้วงล้วงใจแฟนคนตอนนี้จะรู้สึกยังไงนะเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาเอาแต่ใจอะ่ะเป็นคนไม่แสดงออกเป็นคนที่นินสัยแข็งกระด้างเวลาเนี่ยไพ่ว่างกันนะนะเป็นคนที่แบบว่านิสัยแข็งกระด้างเอาแต่ใจ นะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแบบจะใส่ใจอะไรในความรู้สึกเราเลยนะนะคุณ Ice, ไอซ์ไพเป็นหนึ่งดาบนะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะภัยเศษษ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 รษฐกิจกำลังแรงแรงมากๆใครก็ทานทนไม่ไหวน้อมรับนะว่าไปตอนนี้ในความรู้สึกลึกๆอนะ สงสารนะเด็กสาขวบมาตายเนี่ยมาตายเพราะเขาบอกว่ามันมาจากอะไรนะเชื้อโรคอาวุธเคมีชีวภาพสวัสดีนะครับนะนะสวัสดีนะครับนะจัดมาได้นะครับนะหมูเด้ง9,999นเรากะเราก็มาดูดวงกันอย่างที่เราให้ฟังอนะตอนนี้ภัยจากอาวุธชีวภาพเคมีอาวุธเชื้อโรคต่างๆมันเข้ามาเต็ไมไปหมดนะเด็กมาล้มมาตายกันนะ คิดดูเดแล้วก็เมื่อวานนี้นั่งดูในข่าวอะนะหมอผ่าตัดมะเร็งปรากฏว่าไงรู้ไหมมีดบาดนิดเดียวมะเร็งขึ้นมาเลยมะเร็งไปลงช่องท้องเลยแล้วขึ้นที่นิ้วด้วยน่ากลัวนะมะเร็งเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดาเชื้อมะเร็งสามารถติดคนได้ <Danke. S 2> เขาบอกว่าหนึ่งในพันล้านหนึ่งในร้อยล้านแต่ก็มันก็ยังมีโอกาสมันแปลกไง ว่าเชื้อโรคเดี๋ยวนี้มันแรงเขาบอกว่า